สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ นี่ มาเบิ่งบรรยากาศป่าไผ่กันนะคะเพื่อนๆ นี่ ปลาโตแล้วโฟ ปลาโตแล้วนะคะ โฟ โฟ อ้าปากพะแงบพะแงบทางโฟ นี่ โตมากแล้วนะคะ โตเร็วมากค่ะ ปลาสวายเนาะค่ะ ปลาสวาย ปลาสวายนะคะ นี่ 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 ป้าจ๋าให้เบิ่ง บ่ค่อยเห็นปานใดเนื่องจากบรรยากาศ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ เพื่อนๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นาข้าวนะคะเพื่อนๆ งามละ มะม่วงกะดกคัก สามฤดูดกมาก นี่ นาข้าว บรรยากาศลัวๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ป้าจ๋าลงทุนปีนต้นลำไยเลย นี่ ปลา นาป้าจ๋ามา นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเลาะป่าไผ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เลาะนานแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่สิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ นี่เพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ ปลาก็อ้าปากสวอเซเว ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนะคะเพื่อนๆ เบิ่งโพ โพ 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 ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้ว นี่ นี่ สวยงามมากค่ะ นี่ สวยงามมากๆ นะคะ บรรยากาศในป่าไผ่สวยงามมากๆ ค่ะ นี่ อุ้ย โพดโพงโมหมักแตง ตัวใหญ่แล้วเพื่อนๆ นี่ ตัวใหญ่แล้วค่ะ ปลาสวายนะคะ ปลาสวายล้วนๆ นะคะเพื่อนๆ ปลาสวาย ปลาสวายนะคะ ปลาสวาย ปลาสวายล้วนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศนะคะ มุมกว้าง บรรยากาศมุมกว้างๆ นะคะเพื่อนๆ อาปากสวอเซเว ส่งขาจงปองเจงแปง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือน 3 มั่วแล้วยายจ๋า มั่วแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ เด้อจ้ะ เหนื่อยแล้วป้าจ๋ากะเหนื่อย ป้าจ๋าคิดว่าป้าจ๋าอยากกลับไปทำนา <laughs> อยากกลับไปทำนานะคะเพื่อนๆ นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ แต่ทางบ้านเราน้ำท่ามันกะอุดมสมบูรณ์ กะอุดมสมบูรณ์ในบางพื้นที่เนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่มีคลองชลประทานเหมือนฝั่งทางนี้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งทางนี้เขามีคลองชลประทานมาจากกาญจนบุรีนะคะ ทำให้มันแบบว่ามันอุดมสมบูรณ์มาก นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจ๋าพาไปเลาะ พาเลาะดูนะคะ พาเลาะเบิ่งหัวไฮ่ปลายนาพร้อมนี่ พาเลาะดูไปค่ะ เพื่อนๆ เบิ่ง แดดบ่ออกเนาะ บัวป้าจ๋าคือบ่บานเนาะ โอ้ย งามงามงามเพื่อนๆ เบิ่งนี่ นาข้าวนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งไร้เม็ด เดี๋ยวเด้อ ดอกอีหยังก็บ่รู้ แต่ทางเหนือเพิ่นต้มจืดนี่ บ้านป้าจ๋าเอิ้นอีกแบบหนึ่งหั้นนะ ป้าจ๋าก็บ่แน่ใจ นี่ เพื่อนๆ กระถิน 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 เดี๋ยวป้าจ๋าขอหักโบ๊ะ ไปไว้กินกับตำบักหุ่งหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย อยากเอากิ่งพุ้นเด้ กิ่งนี่ก็บ่เอา อยากเอากิ่งพี้เด้ เอ้ย สะออนเด้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอ้ย หักบ่ได้บาดนี่ กิ่งใหญ่โพด โว้ นี่ โอ้ย ดอกบัว ดอกบัว อันนี้เป็นละมุดกรอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นส่วนน้อยนะคะ ส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านคุณยายเนาะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าบ่ค่อยได้มารีวิว เนื่องจากมารอบผู้หาแบบดกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นละมุดกรอบนะคะ เป็นหยังป้าจ๋าจะว่าละมุดกรอบ เพราะว่าป้าจ๋าได้กินแล้ว แต่ป้าจ๋าบ่ค่อยได้มารีวิวนี่ มันดกมากต้นนี่ค่ะ ไปค่ะนี่ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ บ่อป่าไผ่ ป้าจ๋ามาจากทางนี้ นี่ เราจะเลาะไปเรื่อยๆ นะคะ นี่คือนี่ ส่วนนี้เป็นไร่ของคุณยายนะคะ อันนี้ 50 ไร่บ่ เราเอาปะ 50 ไร่ ไปจนถึงนู่นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนี่นะคะ นี่ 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 คลอง คลองที่ป้าจ๋ามา นี่นะคะ เพิ่นมาเอาผักโป่งบ่ แม่นอีหลี นี่ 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 เพิ่นมาเก็บผักเก็บหยัง นี่ นี่ อันนี้เป็นส่วนที่ดีเนื่องจากเฮียเป็นคนรื้อแล้วก็ใช้ต้นทุนของตัวเองนะคะ แต่บ่อนี้เป็นบ่อสาธารณะ เป็นบ่อทางหลวงเนาะค่ะ มันเป็นพวกกกพวกหยัง อย่างถ้าใครติดตามป้าจ๋าจะเห็นในคลิปนะคะเพื่อนๆ ว่าป้าจ๋าเคยไลฟ์สด ไปค่ะ ไปค่ะ เราจะไปมุมป่าไผ่กันค่ะ พามาเบิ่งยาวๆ เลยนะคะเพื่อนๆ พามาเบิ่งยาวๆ เลยนะคะ พามาดูยาวๆ ฮะ เพื่อนสิเวียนหัว ยายจ๋า ป้าจ๋า เธอทำอะไร นี่ จากฝั่งนั้นนะคะ นะ ฝั่งนั้นป้าจ๋าอยู่ ฝั่งนี้มา อันนี้ฝั่งนี้ป่าไผ่ ฝั่งนี้ทุ่งนา ทุ่งนา นี่ นี่ มะม่วง ก็ที่จริงแถวนี้จะเป็นต้นมะม่วงหมดนะคะ เบิ่งดูเปลือกหอยนี่เพื่อนๆ ที่มาดูดน้ำกันจะปะเฮียเพิ่นอะนะ อุ้ย ปลาโตเร็วมากๆ เพื่อนๆ ฝนตกสองสามมื้อได้เรื่องเลย นี่ พามาเลาะป่าไผ่นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ อันนี้คือไผ่เลี้ยงน้องนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ ไผ่เลี้ยงน้อง โอ้ย ก๋วยเตี๋ยว นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด นี่ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาตัดมาอันนั้นแล้วเนาะค่ะ นี่ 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 ป้าจ๋าสิเอายานาง บ่แม่นหยังได้เพื่อนๆ แถวนี้ป้าจ๋าเคยมารีวิวเรื่องกระชาย เดี๋ยวถ้าฝนตกขึ้นมาเพิ่นสิขึ้นแถวนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่ เพราะว่าเพิ่นมีหัวเก่าอยู่แล้วแบบนี้ค่ะนะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ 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 บรรยากาศที่ป่าไผ่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่ป่าไผ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อป้าจ๋าให้เบิ่ง ป้าจ๋าอาจสิเฮ็ดลายหูลายตาเมื่อกี้นี่ นี่ บรรยากาศที่ป่าไผ่ กระถินที่ป้าจ๋าหักมา สิเมือกินกับตำหุ่ง จะตำส้มตำ ป้าจ๋าต้มเล้งไว้ สิบ่แห้งปะ ป้าจ๋าก็บ่รู้ละ ป้าจ๋าต้มเล้งไว้ เราจะกินเที่ยงกัน เพราะเด็กๆ เขาทำงาน เดี๋ยวป้าจ๋าจะไปช่วยตอนบ่ายๆ เนาะค่ะ นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของป่าไผ่เขียวชอุ่มมาก ถิ่มไว้นี่เสียก่อนเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ มาทำคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งซะก่อน นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของป่าไผ่นี่ ป่าไผ่ป่ามะนาวนี่เพื่อนๆ หน่อเพิ่นก็สิแบบงามเลยหั้นนะ นี่ นี่ สวยงามมากๆ ค่ะ อันนี้ยังบ่เท่าใดเนาะค่ะ อันนี้ยังบ่เท่าใด ปกติเพิ่นจะขึ้นเยอะกว่านี้ เดี๋ยว นี่ ปกติเพิ่นสิขึ้นเยอะมากๆ เพื่อนๆ นี่ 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 แล้วก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิเล็กๆ นี่เพิ่นก็สิบ่เอา นี่ นี่ เพิ่นจะขึ้นเยอะมากๆ นะคะ เพื่อนๆ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่ เพิ่นจะขึ้นเยอะมากๆ ค่ะ นี่ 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 เพิ่นจะขึ้นเยอะมากๆ นะคะ เพื่อนๆ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ อันนี้ป้าจ๋าพามาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ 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 เบิ่งดูนี่ นี่ หน้านี้เพิ่นก็จะขึ้นเยอะมากๆ นี่เพื่อนๆ นี่ นี่ มุดไปทางใดทางใดก็จะเจอ นี่ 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 เพิ่นก็สะล่อนสะแล่นขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ บรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศ นี่ นี่ เต็มอยู่ นี่ คือบรรยากาศป่าไผ่แล้วก็บ่อนะคะ บ่อปลาเนี่ย บรรยากาศป่าไผ่แล้วก็บ่อปลา เพื่อนๆ แห่งว่าป้าจ๋าหมุนแฮงเนี่ย นี่ บรรยากาศป่าไผ่แล้วก็บ่อปลานะคะ เพื่อนๆ นี่ โอ้ย โผ หน่องามแท้ๆ เพื่อนๆ นี่ นี่ ขาวสักลากอยู่นี่ นี่ นี่ ไปแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ต้ม เพิ่นก็ทอนไว้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมนี่ นี่ ที่ป้าจ๋าขยับขึ้นมาเนื่องจาก อยากได้คลิปสวยๆ เนาะค่ะ เพื่อนๆ นี่ บรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศ ช่วงนี้หัวลมออกเนาะค่ะ หลายๆ อย่างเนาะค่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ นี่ นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของป่าไผ่นะคะเพื่อนๆ ป้าจ๋ามารีวิวป่าไผ่แล้วก็บ่อ มื้อนี้ป้าจ๋าเข้า นี่ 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 ผู้ผู้ออก ผู้ผู้ผู้ อันนี้เพิ่นก็อันนั้นเลย สลอนสแลนนี่เพื่อนๆ นี่ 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 งาม แค่เพิ่นเป็นผู้ๆ ขึ้นมาแล้วแม่นโลดนี่ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็จะตัด จะทำ จะแต่งแบบนี้หั้นนะ แต่งเพื่อให้มันแบบงามและให้มันขึ้นแบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ คือบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศสดๆ บรรยากาศดีๆ นะคะเพื่อนๆ เนี่ย บรรยากาศสดๆ บรรยากาศดีๆ ที่ป่าไผ่เนาะค่ะ เนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสดๆ ดีๆ จากป่าไผ่นะคะ นี่ ป่าไผ่แล้วป้าจ๋าเลี้ยงปลานะ บ่อปลาทั้งหมดมันจะมีห้าบ่อนะคะเพื่อนๆ แต่ปลายังเล็กอยู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ หลายท่านอย่างซอสายลุงเนาะค่ะ เพิ่นก็แซว อุ้ย ป้าจ๋า ป้าจ๋า ป้าจ๋าก็มาเป็นลูกจ้างเด้อ ป้าจ๋าก็อยากเป็นเถ้าแก่คือกันหั่นละ เพิ่นมาตัดผักกาดหอมแล้วป้าจ๋าบ่ได้มาเพื่อนๆ บ่แม่นบ่ได้มาดอก ป้าจ๋ามาคนละจังหวะ ว้าย กระท้อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพา โอ้ย นี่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  ป้าจ๋าสิขอเพิ่นไปกินกับตำหุ่งอยู่นี่ เจ้าของเพิ่นอยู่แจใดบุ หมากะเห่าเด้ อันนี้คือเป็นสวนของคุณยายเด้อค่ะ บ้านของคุณยาย แต่เพิ่นให้หลานๆ เพิ่นปลูกผักสลัด ปลูกอีหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ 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 โอ้ กะเพรา เออ กะเพรา โอ้ นี่นะคะเพื่อนๆ กระท้อน นี่ กระท้อน กระท้อนเป็นแล้วเพื่อนๆ ป้าจ๋าสิเด็ดไปกินกับน้ำปลาอยู่ดอก นี่ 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 กระท้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ป้าจ๋ากินได้เด้อค่ะ ป้าจ๋าบ่ได้ขโมยหรือว่าหยัง แต่ว่าคุณยายก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเคยอนุญาตป้าจ๋าไว้แล้ว แต่ถ้าป้าจ๋าเจอกันจังๆ บัดนี้ป้าจ๋าก็ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนะ คือป่าหมากนาวที่ป้าจ๋ามาทำคลิป อันนี้เป็นป่ามะม่วงก็มันใกล้หมา ป้าจ๋าก็บ่ค่อยเข้า บางทีหมาเพิ่นตื่นหั้นนะ นี่ ป่ากล้วยป่าม่วยแถวนี้ ทางนี้ไม่ค่อยล้มเหมือนฝั่งพุ้นเนาะค่ะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยล้มเหมือนฝั่งพุ้น นี่ เบิ่งแผ่นสังกะสีเพิ่นเด้อค่ะเพื่อนๆ นะ พังเลยค่ะ เมื่อพายุฝนวันสองวันก่อน ช่างกำลังทำนะคะ ป้าจ๋าบ่ได้รีวิวเนื่องจากทางนั้นเป็นทางเข้ามา ทางเข้ามาสวนนี่นะคะ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นต้นมะกรูด มะกรูดคักคักเพื่อนๆ มะกรูดป้าจ๋าเอาไปต้มกินน้ำมันอยู่ แต่ว่าเป็นหยังป้าจ๋าคือบ่เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งแน่ บางทีมันจังหวะมันบ่ได้หั้นนะ แบบว่าป้าจ๋านึกอยากเฮ็ดตอนใดก็เฮ็ด แล้วป้าจ๋าเอาเวลาที่มันสะดวกแบบนี้นะค่ะเพื่อนๆ นกหนูปูปีกธรรมชาติ และบรรยากาศมื้อนี้มันก็อึมครึมเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ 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 อันนี้คือป่าหมากนาว ในบ้านคุณยายก็มีเนาะค่ะนี่ ว้าว นี่ นี่ เดี๋ยวป้าจ๋าจะเอาไปกินส้ม นี่ นี่ เดี๋ยวป้าจ๋าจะเอาไปกินส้ม อันนี้คือเป็นต้นคุณยายนะคะ เป็นต้นคุณยายเนาะค่ะ นี่ นี่ อู้หูหู สะออน สะออน สะออนเพื่อนๆ นี่ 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 สะออนมาก นี่ เดี๋ยวเด้อ แล้วป้าจ๋า อันนะ นี่นะคะ เพิ่นก็มาตัด หาเบิ่งหม่องใดมันอันนะ เพราะว่าราคาผักกาดหอมจึงขึ้นขึ้นลงลงตามอันนะนะค่ะเพื่อนๆ ขึ้นขึ้นลงลงตามตลาด แบบมื้อนี้ราคาแพง พรุ่งนี้ราคาลด อหย่างแบบนี้หั้นนะค่ะ มันก็เลยบ่ตายตัวนะคะเพื่อนๆ นี่ ป้าจ๋าพามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศนะ